สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมน้าตั้มเบ็ดซิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเจอกันที่ หมายปลาค้าวเช่นเดิมนะครับผมมากับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับผมนี่ครับเหยื่อดิสโก้วิปนะครับผม ตัวนี้เป็นลาย เอ่อลายปลาคาร์ฟนะครับผมผมเรียกว่าลายปลาคาร์ฟแล้วกัน เป็นสีส้มขาวสะท้อนแสงวิบวิบวับวับนะครับผมนี่ครับ กับอุปกรณ์ นะครับนี่ครับ มากับรอกสตีทเอแล้วก็คัน บาซอนนะครับหกสิบสี่นะครับผม กับสาย พี อี หนึ่งนะครับผมสายเล็กๆอาศัยทำระยะนะครับผมแต่วันนี้ก็ค่อนข้างลมนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับไปยังไงก็ไปติดตามรับชมกันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะลองกันเลยครับผม ตัวนี้เป็นลายปลาคราฟ นี่ครับ ลายปลาคาร์ฟนะครับผม มันเป็นตัวเบ็ด เอ่อ สาม เอ็กซ์ นะครับผมแข็งมากแข็งและคมมากนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมตะขอ คมสุดๆนี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่า เจ้าปลาคาร์ฟจะมีผลงานหรือเปล่า สายหน้าเป็นอ่า สี่สิบปอนด์นะครับผมเอ้ยสี่สิบหรือสามสิบอะประมาณสามสิบปอนด์ไม่แน่ใจสามสิบครับประมาณสามสิบ สายโฟโลสามสิบปอนด์นะครับผมไป เดี๋ยวลุยกันเลย นี่ผมปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์หนึ่งแล้วกันนะ เบรก หวานหวานหน่อย <coughs> หวดเลยครับผม นี่ครับ โอ้โห สายแน่นครับ มาใกล้ๆก่อนก็ได้ เทคนิคของผมก็ กอมาเรียบๆหน้าดินนะครับผม พยายามให้ พยายามกอนั่นครับโดนเลยโหไม้แรกโดนแล้วผมพยายามกอนั่นครับโดนเลยโหไม้แรกโดนแล้วผม โอ้โหหมานเกินนะเนี่ย ปลาคาร์ฟของผมหมานเกิน แต่ปลาอะไรไม่รู้เบาๆ ปลากดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูโอ้ปลากดครับผม มาแล้วครับผมโอ้โห ไม้แรกจริงๆนะท่านผู้ชม ตีลงไปโดนเลยครับนี่ โอ้โหมันชอบปลายปลาคาร์ฟจริงเลยครับนี่ ฝากผลงานด้วยครับนี่ครับนั่นนะ ลายปลาคาร์ฟใหญ่กว่าตัวปลาอีกปลากดมาแล้วครับแต้มแรก นี่ สุดยอดครับลายปลาคาร์ฟ อ่ะโอเคครับฝากผลงานด้วยครับสนใจก็สามารถ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับผมนี่ฝากด้วยลายปลาคาร์ฟครับผม โดนอีกแล้วลายปลาคาร์ฟ ทำไมมาแปลกๆหรือหลุดไปแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ แต่ก็หนักๆเลยครับมาแปลกๆแถๆไงก็ไม่รู้นั่น เหยื่อยังอยากออก action เฉยเลย ไม่รู้ว่าปลาอะไรปลากดหรือเปล่า มาแปลกๆเบาๆแหววๆโอ้โห ที่ไหนได้ ปลากดมันชอบลายปลาคาร์ฟครับท่านผู้ชม นี่มาอีกแต้มละ ลายปลาคาร์ฟ ของชอบเลยปลากด <laughs> ไม่รู้ว่ามันเหมือนอะไรนะครับปลากดกินทุกทีกอมานี่กินเลยครับเนี่ยโอเคครับฝากผลงานด้วยครับผม